ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินโสงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ทีวีรับส่งผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธศุกร์ ตีห้าถึงหกโมงเช้าเป็นประจำ นะ แล้วเรามาว่ากันต่อ ตอนนี้ก็ จริงๆแล้วนะ พลเมืองโลกกำลังอยู่ในภาวะที่ไม่รู้จะช่วยตัวเองอย่างไร ว่ายน้ำ เป็น ลอยคออยู่ในทะเลนะครับมีอะไรมาก็คว้าหมด แล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเรื่องยารักษา โควิด-19 ในภาวะที่ หลายชาติ ให้วัคซีนไม่พอ คนป่วยล้นเตียง เครื่องให้ออกซิเจนไม่พอ ออกซิเจนไม่พอหมอไม่พอนะ ก็เอานะแล้วเดี๋ยวเล่าให้กันฟัง ทุกชาติ ทุกภาษาเดือดร้อนหมดอย่าว่ากัน นะครับตอนนี้ คนไทยนะ คนไทยส่วนหนึ่งก็บอกว่า อยากให้ไทยเป็นอย่างญี่ปุ่นจังเลย อยากให้เป็นอย่างญี่ปุ่นจังเลย คนเขาก็มากระตุกว่า คนไทยรู้ไหมว่าที่ญี่ปุ่นนะครับ มีวัคซีนอยู่20กว่าล้านโดส วัคซีน20กว่าล้านโดส วัคซีนนี้มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ มาตั้งแต่กุมภาพันธ์ วันนี้เพิ่งฉีดไปได้ 7-8 ล้านโดสเท่านั้นเองมา20เพิ่งฉีดได้ 7-8 ล้านโดส เพราะว่าอะไรนะกว่าจะอนุมัติฉีดวัคซีนตัวหนึ่งนะใช้เวลา ตรวจสอบ4เดือนปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ย เรื่องจะได้วัคซีนก็ต้องมาดูนะถ้าอยากจะฉีดก็ต้องไปรับคูปองจากรัฐคูปองจากรัฐ แล้วตรงนั้นก็เอารหัสในคูปอง ไปเว็บ ไปใส่ใน เว็บลงทะเบียน วันฉีด ก็ต้องเอาคูปองไปยืนยันตัว นะครับ อันนี้คือญี่ปุ่น ประเทศไทยจะวอกอีก นะ ถ้าอย่างเนี้ย ก็ ขนาดญี่ปุ่น เขาทำอะไรเป็นระเบียบเรียบร้อยวัคซีนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นะ20 ล้านโดส มาถึงวันนี้ฉีดได้แค่7 ล้านโดสนะ เอานะ คนไทยอยากจะเป็นญี่ปุ่นก็ลองดูเนาะ ทีนี้เอาละอย่างนั้น เป็นอย่างอเมริกาดีกว่า เป็นอย่างอเมริกา คนไทยรู้หรือไม่ว่าที่นั่นเนี่ย ที่อเมริกามีคนติดเชื้อ ถึง1 ใน 10 1 ใน 10แปลว่าอะไร คน10 คนติดเชื้อคน แล้วตาย1 ใน 100นะ10 คนติดเชื้อคนแต่ในทุกๆ100 คน ก็จะตายคนหนึ่ง ที่นั่นมีวัคซีนใช้ก่อนที่อนามัยโลกอนุมัติอีก นะ ก่อนอยู่หลายเดือนเลย มีการแต่ว่ามีการเก็บค่ารักษาทุกเม็ด <laughs> เรียกว่า ถ้าไม่มีประกันภัยนะครับ แม้ตายแล้วคนในครอบครัวยังต้องตามขายบ้านขายช่องมาจ่ายค่ารักษานะ ทีนี้ เพราะฉะนั้น คนอเมริกัน ที่ว่าฟรีไม่ใช่ เกิดจากการที่เราจ่ายค่าประกัน ค่ารักษาล่วงหน้าไปแล้ว นะ ก็ให้รู้ ว่าไม่พอก็ต้องจ่ายเพิ่ม ทีนี้มาที่นี่ โอ้เป็นอเมริกันก็ลำบากจังเนาะ เขาบอกว่า อยากจะเป็นไต้หวันก็ได้นะ เพราะว่า ไต้หวันเดี๋ยวนี้ลด กักตัวจาก14เป็น5วันผลสุดท้ายเหลือ3วัน ช่วงมา2 เดือนนะครับ มาวันนี้ครับไต้หวันระบาดซ้ำ นะ ระบาดซ้ำต้องฉีดวัคซีนแหละ ไม่ฟรีนะครับวัคซีนของไต้หวันต้องจ่าย สำคัญตอนนี้ไต้หวันไม่มีวัคซีน ได้รับบริจาคจากโจไบเดนมา เอาว่า2 ล้านโดส ไอ้โลสร้อยอะไร แล้วมันใกล้จะหมดอายุ คนไต้หวันมี24 ล้าน ได้วัคซีนฟรีมา2 ล้าน นะ ก็แยกไปสิครับนะ ในเว็บจะเห็นว่าโอ้โห เข้าแถวเบียดเสียด คนที่มีวัฒนธรรมเข้าคิว กลายเป็นเข้าคิวไม่เป็น ที่ไต้หวัน นะ เอามาสิงคโปร์ โอ้โหสิงคโปร์น่าจะเรียบร้อยนะ ประชากรมีแค่5 ล้าน 5 ล้านเอง แต่จนป่านนี้ก็ยังฉีดวัคซีนไม่ครบ นะ พอสายพันธุ์เดลต้ามาถึง มันก็เป็นวิบากเลยนะครับ คนสิงคโปร์เริ่มไม่เชื่อตัววัคซีน วัคซีนโรลส์รอย นะ Messenger RNA อันนี้ฉีดฟรี รัฐบาลสิงคโปร์ อะไรอะไรก็ต้องอเมริกาไว้ก่อนอยู่แล้ว ท่านทั้งหลายก็อยากจะได้วัคซีนเชื้อตาย นะ ซีโนแวคซีโนฟาร์ม รัฐบาลสิงคโปร์ทนไม่ได้เอาละอย่างนั้นได้ให้ คลินิกเอกชนสั่งเข้ามา อนุญาตให้สั่งได้20คลินิก โอ้โห เข้าแถวเรียกว่ายาวเป็นกิโล นะ ก็ฟรีไม่เอาจะฉีดวัคซีนซีโนแวค วัคซีนที่พวกท่าน กำลังหาว่าอาจารย์หมอยงเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ จะถอดอาจารย์หมอยงผม save อาจารย์หมอยงไว้ ไปอยู่ สิงคโปร์เราจะรู้นะอ่ะ ทีนี้ เอาอย่างนั้นไปแคนาดาไหม ไปแคนาดา ต้องรู้นะครับว่าแคนาดาเนี่ย เขาสั่งฉีดวัคซีนแล้ว เขาสั่งฉีดวัคซีน แต่ไม่ค่อยได้ฉีด ปรากฏว่าตอนนี้ หาวัคซีนมาฉีดไม่ได้ แคนาดาประเทศยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ อ่ะอย่างนั้นมาอังกฤษโอ้คนผลิตแอสตราเซเนกาเลยนะครับนะ แล้วเป็นอะไรที่อังกฤษมีคนติดเชื้อโควิด-19 ตายเยอะมาก นะ ล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์อีกล็อกดาวน์มาเป็นปีละ ร้านอาหารปิดตัวไป 4-5 พันร้าน สรรพสินค้าอายุ243 ปี ปิด นะครับปิดไป150 สาขา เมื่อวานนี้ผมเพิ่งเห็น น้องทำบุฟเฟ่ ร้องห่มร้องไห้ ว่าอยู่ไม่ได้ นะ สงสารเหมือนกันนะครับ แต่ให้รู้ว่า ไม่ใช่คนเราคนเดียวหรอก ไม่ใช่โชคหนูโชคร้ายที่มาอยู่ประเทศไทยหรอก ถ้าหนูไป เกิดในอังกฤษ เป็นลูกสาวเจ้าของนะ ร้านสรรพสินค้าหนูก็จะรู้ว่า โอ้โห เราใหญ่ขนาดนี้ก็เจ๊งได้ นะครับ อ่ะอย่างนั้นไปสวีเดนไหมโอ้โหสวีเดนนี่ ความจริงคนไม่กล้าไปอยู่แล้วล่ะ คนสวีเดนเนี่ยเขาที่ประกาศยังไงครับ จะลี้ภัยการเมืองเชิญเลย สบายมาก นะสบาย มาเลย <laughs> มาเลยได้เป็นไง ก็ มาก็เลยเลยสิ ที่สวีเดนเก็บภาษีสูงมาก นะ แต่ไม่มีมาตรการควบคุมโรคเลย พอโควิดมาเพื่อนปล่อยเลยครับ ปล่อยว่าให้คนติดเชื้อไปเยอะๆนะเดี๋ยวในที่สุดก็จะเกิด herd immunity คือ ภูมิคุ้มกันหมู่ แล้วก็จะหายไปเอง ไอ้ระหว่างที่ปล่อยไปเนี่ยครับผู้คนก็ตายมากขึ้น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  แล้วภูมิคุ้มกันหมู่ก็ไม่เกิดขึ้นสักที จนมีคนนินทาว่าร้าย แท้จริงแล้วรัฐบาลกำลังจะปล่อยให้ผู้สูงอายุตายให้หมด จะไม่ต้องจ่ายค่าบำเหน็จบำนาญ โอ้ไปลืออย่างนี้รัฐบาลจะอยู่ได้ไหมเนี่ย นะ เอาละ ก็ต้องมา กับทางใหม่ เพื่อให้คนตายน้อยลง ก็ขนาดพระมหากษัตริย์ของสวีเดนซึ่งปกติท่านไม่ค่อยออกมาพูดเรื่องการเมือง ท่านออกมาตำหนิเลยนะครับ นะ ก็ต้องระดมหาแย่งซื้อวัคซีน จนป่านนี้ครับ ฉีดวัคซีนมากกว่าประเทศไทยนี้เดียว ทีนี้ ถ้าหลายประเทศยังไม่เอาฝรั่งเศสไหม เป็นแบบฝรั่งเศสไหม รู้ไหมว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ มีการขาด วัคซีนขาดตอนเลยนะ ภูมิคุ้มกันหมู่ก็ไม่เกิดขึ้นสักที คราวนี้ระบาดเข้าไปในโรงเรียน นโยบายวัคซีนเปลี่ยนหมดของฝรั่งเศสแล้วยังไม่รู้จะทำยังไงกับตัวเอง นะครับ เนี่ยที่พูดมาทั้งหมด ผมให้เครดิตคนเขียนท่านเผอิญท่านไม่ได้ใส่ชื่อไว้นะ แต่ท่านเขียนได้ถูกต้องละ แล้วมาสรุปว่าความจริงแล้วในประเทศไม่มีประเทศไหนสมบูรณ์หรอก มันมีปัญหาเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ถ้าเทียบไป ปัญหาในเมืองไทยไม่เยอะแยะอะไรมากหรอก นะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะอ้าปาก ด่านั่นด่านี่ไม่พอใจอย่างงู้นอย่างนี้นะ ปิดมือถือซะมั่งก็ได้ครับ แล้วมองดูความจริง มองดูความจริงว่าเมืองไทยเราเนี่ย ทำอะไรดีๆก็มีเยอะนะ คราวนี้ ผู้คนล้นมือ ก็เกิดเหตุ รัฐบาลไม่ได้ตั้งใจทำหรือผมไม่ทราบนะ แรงงานไทยเป็นแสนที่ แย่งกันกินแย่งกันใช้ในกรุงเทพ ถอยกลับบ้าน แล้วที่บ้านแต่ละจังหวัดก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดูแลคนงานพวกนี้ เอาไปอยู่ในอีกที่หนึ่งเพื่อ ถ้ามีโควิดจะได้ไม่ไปแพร่ในเมือง ก็จะล็อกไว้ตรงนั้น นะครับอีก14วัน ก็ขอให้ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยน้อยๆ เราก็จะได้อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุขปลอดภัยไหม อย่างนี้ถึงจะได้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราไง เรามาเล่าเรื่องนี้ครับ เล่าเรื่อง พอทุกข์ถึงขีดนะ มีอะไรก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะ ใช่ไหม ไม่คว้าไว้แล้วจะยังไงล่ะ นะ ก็ คือ พอดีมันมีข่าวอย่างนี้ครับ มีข่าวว่า อินเดียพบว่า ใช้ยาถ่ายพยาธิ นะครับ สัตว์ที่ใช้ในสัตว์ในสุนัขในม้าเนี่ยครับชื่อไอเวอร์ เมกติน พูดให้ฟังพูดให้เพราะๆแล้วกันมันเป็นยาถ่ายพยาธิในคนพอมีเหมือนกันนะ พยาธิสตรอง <coughs> เป็นเดี๋ยวผมเลยเมื่อกี้ยังนึกชื่อออก คราวนี้ไม่ออกแล้วนะ มันเป็นยาถ่ายพยาธิแล้วกัน ก็ไม่ค่อยมีแล้วประเทศไทยไอ้พยาธิตัวนี้นะ ก็ พอมาปรากฏว่า ไปลือว่าอินเดียใช้ได้นะ ก็ลือกันใหญ่โต ว่า อินเดียเขาไม่ฉีดวัคซีนละ เขาใช้เนี่ย4 วันหายหมด 4 วันหายหมดก็เกิดเป็นเรื่องราวที่คุยกันใหญ่โตมโหฬารเลย มโหฬาร ก็ เดือด พวกเภสัชนะครับก็คุยกันเฮ้ย ไอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ คือมีผู้คนมาหายาถ่ายพยาธิมกสุนัข ตัวนี้แหละ ก็ ถามไปถามกันมา อ้าว เขาจะเอาไปกินป้องกันโควิด-19 แล้วยังไงอ่ะมันจะได้เหรอครับ นะ คือชื่อเคมีมันอ่ะไอเวอร์เมกตินไอเวอร์เมกตินชื่อบริษัทคือไอโวเมก เป็นยาที่ใช้ในสัตว์มานานนานเลยถ่ายพยาธิ ในแกะในแพะในสุกรในควาย แมวหมาก็ใช้ทั้งหมด นะ ทีนี้ เรา มานานจะอาจจะมาใช้ในมนุษย์สักทีซึ่ง เวลาจะใช้มันก็ต้อง ดูตาม้าตาเรือก่อนนะว่าจะทำไมจะต้องใช้ตัวนี้ยาถ่ายพยาธิในคนที่ปลอดภัยมีเยอะแยะ แต่คราวนี้ไม่เอาไปลือกันนะครับ เอาไปลือว่า มัน สามารถทำลายโควิด-19 ได้ เราเภสัชก็ต้องบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่ไม่ได้อย่างเดียวนะ มันอันตรายด้วย นะมันอันตรายด้วย ทำไมบอกอันตราย คือมันขนาดที่เขาเขียนไว้ที่กล่องที่ซอง เป็นขนาด เหมาะสำหรับม้า ตัวมันขนาดใหญ่ เราจะรู้ไหมว่าเราจะลดลงมาให้คนกินขนาดไหนที่มันปลอดภัยดี นะ ก็เป็นแบบที่ผมบอกว่า โลกคนโลกกำลังเหมือนกับ คน ใกล้จะจมน้ำตาย สว่างมาก็คว้าอะไรเกาะได้ก็เอาเลยครับ นะ แล้วมันจะได้อย่างไร ก็ ผมก็ได้จะบอกว่าต้องระมัดระวังอย่างมากอย่าเที่ยวเชื่อคนนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็โอ้โหมาใน คอมพิวเตอร์เนาะ เข้าไปก็มีหมดแล้ว Google บอกแล้วเรียบร้อยหมดแน่นอนจริงๆนะ ก็ในอเมริกา FDA เขาก็บอกว่าเฮ้ยยังนะ มันเป็นการทดลอง ในหลอดทดลองซึ่งความปลอดภัยยังไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย นะก็ยังไม่ได้ให้ทำหรอก ก็อย่าไปหาเรื่อง นะครับ อย่าไปหาเรื่องทีเดียวนะ ก็ได้บอกว่า ต้องระมัดระวังหน่อยนะ เราคนไทยก็ยุทธการ <laughs> ยุทธการอะไรครับ นายกแพ้ศึกแต่ชนะสงคราม คือ เมื่อวันจันทร์ใช่ไหมภาพออกมาโอ้โหคน ออกจากกรุงเทพเยอะแยะหมดเลยนะ กลับต่างจังหวัด เขาก็บอกว่านายกทำไมไม่ควบคุมปล่อยให้เกิดเรื่องอย่างนี้ได้ยังไง นะครับ พอออกไปจริงๆปรากฏว่า แรงงานไทย กลับบ้าน สัก 2-3 แสนคน ความแออัดในกรุงเทพมันก็ลดลง นะ ก็ลดลง การทำงานการปกป้องกรุงเทพ ดูจะง่ายขึ้น นะดูจะง่ายขึ้น ที่ต่างจังหวัดก็ดูแล เขาต้องเรียกว่าไงกลุ่มคนที่กลับไปจากกรุงเทพก็ดูแลจัด ให้อยู่ในที่ทางที่เหมาะสม อสม.ต่างจังหวัดมีหมดอยู่แล้วนะ ก็กลับมาเหมือนกับคราวที่หนึ่ง จำได้ไหมคราวที่หนึ่งอสม.ดูทุกคน ไม่ใช่แปลกหน้าละที่มาจาก กรุงเทพเขาดูหมด ขนาดไปกินเหล้าก็ยังไม่ยอมเลยนะ ก็หมอต่างจังหวัดก็ช่วยดู <laughs> ก็ผมจะบอกให้ ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคอีสานนะโรงพยาบาลสนามหลายโรงปิดหมดแล้วครับไม่มีคนป่วย เพราะฉะนั้นถ้าจะมีป่วยมั่งก็รับได้หมด นะ ก็ ดี ดี ก็อันเนี้ย ก็เรียกว่า นายก แพ้ศึกแต่ชนะสงครามไง นะ ก็เอา เสร็จแล้วก็ แรงงาน ต่างชาติที่อยู่ในกรุงเทพ ที่เราควบคุมไว้หมด นะ พวกที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็จะมาลงทะเบียนซะ ที่ซุกไว้ใต้พรมก็ต่อไปแรงงานก็จะ มีตัวเลขถูกต้องตามหาตัวได้ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะมากขึ้นไหมถูกไหม เอาละ <coughs> ก็มา แล้วเราก็มาพูดต่อว่าแล้วยังไงครับ เจ้าไอเวอร์เมกตินเนี่ยนะครับ ใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งด่วน ว่ากันก่อนค่อยๆนะ FDA อเมริกายังไม่ให้ความเห็นนะ เพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> ก็ของเราก็ทำแบบเรานะ ทำแบบเราคืออะไร ใส่หน้ากาก กินร้อน ช้อนส่วนตัว อะไรจะเป็นตอนนี้กักตัวเองอยู่ในบ้านก่อนอย่าไปไหน เอาสักเดือนหนึ่งนะครับตามที่รัฐบาลก็ประกาศนี่แหละ รัฐบาลไม่ต้องประกาศเราประกาศตัวเองก็ได้นะ ก็แขกไปใครมานะ ก็อย่าเลี้ยงอาหารเลยนะครับ อาจจะให้น้ำก็ปลอดด้วย เพื่อจะใช้ดูดน้ำผ่านหน้ากากนะ จะได้ไม่ต้องเปิด ปากมาก ก็คุยกันก็ ทั้ง แขก เราเป็นแขกหรือเราไปเยือนเราไปธุระหมดจบกลับเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า เขาก็ไม่สะดวกใจเราก็อาจจะไม่สะดวกใจ จริงๆโทรศัพท์ดีกว่า นะครับ โทรศัพท์คุยกันน่าจะดีกว่านะ เอาละเมื่อกี้นี้ผมคึกคักไอ้เจ้าตัว ไอเวเมกตินเนี่ยครับ ไอเวอร์เมกตินเนี่ยครับ แต่เดิมเนี่ยครับ มันเป็นยารักษา เชื้อหนอนพยาธิตัวกลม นะ โอ้มันแก้หิดเหาได้ด้วยนะ แก้หิดเหาได้ด้วย ก็ เคยทดลองรักษาไวรัสเหมือนกันนะ แต่ยังไม่ได้ เป็นหลักเป็นฐานอะไรหรอก นะครับ ยังไม่ได้เป็นหลักเป็นฐานอะไร ผมจำได้แล้ว ในคนเนี่ยถ่ายพยาธิสตรองจิโลอิเดสนะ ชื่อมันอย่างเงี้ยลองไปเปิดในเว็บไซต์ดูก็จะเห็นภาพนะสตรองจิโลอิเดส ก็ ให้รู้ว่ามันแค่นั้นเอง แต่ว่า นะ ให้รู้ ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ของกินเล่น นะครับไม่ใช่ของกินเล่นหรอก ก็ ให้ระมัดระวังหน่อยนะ เวลาเราดูผลเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้ายาตัวเนี้ยถ้าเกินขนาด มันทำให้ไม่หายใจได้นะครับ เภสัชกรก็ได้บอกแต่ตรงแค่นี้เนาะ จะทำยังไงได้นะครับ อันนี้ไอ้ตัวนี้มันเคยเป็นข่าวเยอะแยะ ตั้งแต่ใช้ทดลองใช้รักษาโรคเลือดไข้เลือดออก นะ ใช้ชิกุนคุนย่านะ พวกชิก้าทั้งหลายนะ พวกนี้ลองมาหมดแล้วครับ แล้วมัน ก็ยังไม่ได้ผลนะเนาะ ก็ยังไม่ได้ผลอะไร ก็ มาเราก็มาว่ากันอย่างนี้ครับ ก็บอกกันให้รู้ไม่อย่างนั้นก็มาเดี๋ยวกัน ยุ่งกันใหญ่ เอายาฆ่าพยาธิหนอนพยาธิ ขีดเหามารักษาโรคโควิด-19 จริงไม่จริงก็ค่อยว่ากัน เราเขาเคยทดลองมา กับพวกซาร์โควิด2นะ อันนี้ในหลอดแก้วนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่า ถ้าหากจะมาใช้ในมนุษย์ แล้วมันต้องดูดซึมผ่านเนื้อเยื่อ มันต้องใช้สูงมากขนาดที่จะเอาเข้าไปในร่างกายสูงมาก แล้วปริมาณอย่างนั้นนะ ร่างกายเราจะทนได้ไหม นะ ก็ตอนนี้ก็ตกลงก็ยังว่ากันคือยังอยู่ในลักษณะของการทดลองอะนะ ตกลงอย่าเที่ยวหาซื้อกิน หนึ่งเราไม่ใช่หมา เราไม่ใช่หมา เราจะไปหาเรื่องนะครับ ก็ อย่างว่านะครับผมก็บอกว่า ให้ระวังหน่อย นะครับ ในมนุษย์ เคยใช้นะครับถ่ายพยาธิสตรองกิลอยเดสเนี่ยครับ ก็ พอไหวนะครับ แต่ที่พยาธิตัวกลมเนี่ย ทำไมจะต้องใช้ถึงเจ้าตัวนี้อันนี้ใครไปถ่ายม้าถ่าย ไม่นั่นหรอกประเทศไทยมีนะครับในท้องตลาดอ่ะ กินเม็ดเดียวก็จบแล้ว นะ ไปร้านยาร้านไหนก็ได้บอกขอยาถ่ายพยาธิตัวกลม เขาหยิบมาให้นะ กิน1เม็ด ก็จบ นะ มันก็ตายด้วยมันไม่มาเป็นมันเลื้อยๆที่ก้นให้หวาดเสียวด้วยนะ ก็มา เสร็จแล้ว ถ้าหากจะไปซื้อมากินนะครับ มันอาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนทางการหายใจนะ คือจะทำให้ตายได้เลยแหละเวลาเราแพ้ยา นะครับ ก็ ที่ไปหาซื้อก็กรุณาเลิกเลยครับนะ ผมก็บ่นแบบเภสัชบ่นนะ ก็วันนี้ก็อยากจะจบแค่นี้ครับเดี๋ยวพวกเด็กชายญี่ปุ่นนะครับ ผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสวงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทยวันนี้สวัสดีครับ